ผักผลไม้มาส่งจ้า
จ้า มาแล้ว
อุ๊ย
ส่งเสร็จแล้วก็เลยรีบกลับไปได้ละมั้ง
ฮะ หืม เชอะ
นั่นจะไปไหนนะ ไอ้ลูกคนนี้นี่
เฮ้อ ผู้ใหญ่เมธพ่อของฟ้าก็ไม่ยอมให้เราคบกันสักที ยิ่งเกษตรกรต๊อกต่อยอย่างเราแล้วล่ะก็ เศรษฐกิจก็แย่ เนี่ย เห็นรัฐบาลบอกทำ FTA อะไรเนี่ยอีก ไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วรู้ได้ยังไงว่า FTA ไม่ดีล่ะจ๊ะ
ก็เห็นเขาพูดกันว่าไม่ดีนี่
ฮ่า ก็คิดตามๆกันแบบนี้แหละ บางทีการทำ FTA อาจจะทำให้นายมีฐานะจะมาขอฉันก็ได้นะ
เออ จริงเหรอ
อุ๊ย
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าแต่ ไอ เอฟ เอฟ เอ เอ นี่มันคืออะไรเหรอ
นายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเอาซะเลย มานี่ ฉันจะพานายไปรู้จักกับ FTA ว่าจริงๆแล้วคืออะไร FTA คือเขตการค้าเสรี หรือ Free Trade Area เป็นสัญญาการค้าระหว่างประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไป ตกลงที่จะทำการค้ากัน โดยพยายามที่จะลดเลิกอุปสรรคทางด้านภาษี ให้เหลือน้อยที่สุด หรือหมดไป
คือเออ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
ก็ประมาณว่าประเทศไทยทำการค้ากับประเทศ A จะต้องเสียภาษีตามกำหนด ในที่นี้สมมุติว่าภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคา หนึ่งร้อย บาทต่อชิ้น ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อชิ้น เมื่อส่งไปประเทศ A ทำให้ราคาแพง ผู้ซื้อก็ไม่อยากซื้อ แต่ถ้าหากสองประเทศตกลงทำ FTA กัน แล้วเสนอข้อตกลงเช่น ไทยจะขอให้ประเทศอื่นลดภาษีนำเข้า ให้แก่สินค้าสำคัญของเรา โดยที่เราจะลดภาษีนำเข้าของเราให้แก่สินค้าบางรายการของเขาเป็นการตอบแทน เมื่อสินค้าถูกลง ผู้ซื้อก็จะมากขึ้น นอกจากเราจะขายสินค้าของเราได้มากขึ้นแล้ว เรายังสามารถซื้อวัตถุดิบได้ถูกลงอีกด้วย
งั้นก็แปลว่า นมของฉันก็ไม่ได้ขายแค่บ้านเรา จะได้ขายไปทั่วโลกแล้วสิ ยี่ขายทั่วโลก ขายทั่วโลก ขายทั่วโลก เอาขายทั่วโลก ขายทั่วโลก ขายทั่วโลก
ฟังให้มันจบๆกันได้ไหม อีตาบ้า นั่นก็แปลว่าผักผลไม้ของนายจะต้องไปแข่งขันทั่วโลกเหมือนกันนะ
งั้นชาวบ้านอย่างเราจะคุมคุณภาพสินค้าให้เท่ากับประเทศอื่นๆที่เขาทำกันมาตั้งนานแล้วได้ยังไงล่ะ
รัฐบาลเขามีนโยบายรองรับเรื่องนี้อยู่ เช่น การพิจารณาข้อตกลงให้ถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้ประเทศไทยเสียเปรียบมากเกินไป การลดหย่อนภาษีให้กับสินค้า บริการ และเกษตรกร ในสินค้าชนิดนั้นๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีเวลาพัฒนาสินค้าและบริการของตน ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ หรือแม้กระทั่งการขอผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้า และบริการนั้นๆ มาให้ความรู้แก่ผู้ผลิต
ดูยุ่งยากจัง แบบนี้ไม่ทำ FTA จะไม่ดีกว่าเหรอ
กะแล้วคุณนายต้องคิดแบบนี้ นายลองคิดดู ถ้าประเทศที่เคยซื้อสินค้าจากเราทำ FTA กับประเทศอื่นที่มีสินค้าเหมือนๆกับเรา แต่สามารถซื้อได้ถูกกว่า เขาจะยังซื้อสินค้าจากประเทศเราอยู่ไหม
อย่างนั้นฉันจะตั้งใจทำสินค้าของฉันให้มีคุณภาพ ขอคำปรึกษาจากรัฐบาล และก็เก็บเงินไว้ขอตัวเองไวๆดีไหมจ๊ะอี